เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า จักรพรรดิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจ ภูจิโนะ แฟนคลับนะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอามังงะที่ทางเพจนี้แปลนะครับ มาทำคลิปนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อเพจผิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนที่หนึ่ง เมืองเจียงชวน เจ้าได้ยินเรื่องของลินหยานแล้วหรือยัง วันนี้มันได้ปลุกสปิริตขึ้นมาเป็นโลงศพสีดำ ข้าได้ยินมาว่าสปิริตขยะมันคือดอกไม้และหญ้า โลงศพมันเป็นสปิริตชนิดใด นี่มันน่ากลัวมาก บอกได้เลยว่าการที่ตระกูลหลินมีคนที่ปลุกได้สปิริต แบบขยะนั้นมันเป็นเรื่อง ที่ขำสิ้นเสียจริง ตระกูลหวาง ถูกต้องข้าต้องการถอนมั่นกับเจ้า เจ้าปลุกได้สปิริตโลงศพ มันทำให้ข้ารู้สึกละอายใจ จนต้องมาหาปรมาจารย์ชิง เพื่อถามถึงเรื่องของสิ่งอัปมงคลนั่น ตอนแรกเจ้าไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ที่เจ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เจ้าเพียงแค่ต้องการทำให้ข้าอับอายเท่านั้น ทำไมข้าต้องทำแบบนั้นกับขยะเช่นเจ้ากันล่ะ เจ้า เจ้า เจ้าอะไรไม่ทราบ อ๋อ วิญญาณน้ำแข็ง คุณหนูวางหนิง นั่นคือสปิริตน้ำแข็งของแท้แน่นอน ลืมเรื่องของมันไปเถอะ น้องหนิง เจ้าไม่ควรใช้อารมณ์กับขยะแบบนี้ มันไม่คุ้มค่าเลย ศิษย์พี่หลิวหยานกล่าวถูกต้องแล้ว ข้าจะเข้าไปเรียนที่สถาบันชัยหยานในเร็วๆนี้ และข้า ก็ไม่ต้องการที่จะเสวนากับขยะแบบเจ้าอีก ในวันนี้ ที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะพาน้องหนิง ไปเข้าเรียนที่สถาบันชายหยาน หากเจ้าไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็รีบไสหัวไปซะ แล้วข้า จะไม่ทำร้ายเจ้า ข้าไม่ไป เจ้าสุนัขสองตัวนี่ สามปีต่อจากนี้ข้าลินหยาน จะเข้าไปเรียนที่สถาบันชายหยานให้เจ้าดูเอง และข้าจะเอาชนะเจ้า จนกว่าถึงจนกว่าถึงวันนั้น เจ้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องการถอนหมั้นนี้อีกแต่ในวันนี้ข้าจะเป็นคนขอหย่ากับเจ้าเอง เจ้า ตระกูลหลิน ท่านพ่อ ซูเอ๋อ มันไม่สำคัญว่าเราจะได้สปริตอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมต้องมีเหตุผลของมัน เพียงแค่รอให้มีใครบางคนหาคำตอบเท่านั้น ในแถบเทียนหวู มีผู้ที่ไม่สามารถปลุกสปริตวิญญาณขึ้นมาได้ แต่พวกเขา ก็ยังดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความแข็งแกร่งของการบ่มเพาะพลังเท่านั้น กุญแจสำคัญคือความเชื่อมั่นและศรัทธา ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ยอมแพ้ แค่เพียงเพราะว่าสปิริตของเจ้า คือโลงศพ ลินหยานท่านพ่อเป็นห่วงเจ้ามาก ก่อนจะมาที่นี่ท่านก็ได้ถามข้าเกี่ยวกับ อาการของเจ้า ว่าเป็นยังไงบ้าง ข้าเข้าใจแล้วเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ แค่เรื่องที่ว่าสปิริตของข้าเป็นขยะ มันไม่สามารถหยุดข้าได้หรอก ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน โอเค ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่า เพื่อน้องสาวที่อ่อนแอของข้า และตอนนี้ท่านพ่อก็กลายเป็นคนพิการข้าจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ข้า ควรจะทำยังไงกับสปิริตขยะแบบนี้ทำยังไง มันถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้ อ๋อ ทำไมควันสีดำถึงเพิ่มมากขึ้น มันมีอะไรอยู่ข้างในงั้นหรือ โอ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เจ้าคือผู้ใด ตอนที่สอง เจ้า เจ้าเป็นใคร ทำไมเจ้าถึงออกมาจากสปิริตของข้า ที่นี่คือที่ไหน อ๋อ ที่นี่คือแผ่นดินของราชวงศ์ต้าเฟิง ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้อยู่ในที่ของข้า ช่างมันละกัน ก่อนอื่นข้าต้องฟื้นฟูพลังวิญญาณที่ข้าสูญเสียมันไป ข้ามีชื่อว่ากงเฉียน แล้วเจ้าล่ะ มีชื่อว่าอะไร ข้าชื่อหลินหยาน เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลย ทำไมเจ้าถึงโผล่ออกมาจากสปิริตของข้า ข้าได้นำวิญญาณของข้าใส่ลงไปในโลงศพของชีวิตและความตาย ดังนั้นเมื่อเจ้าปลุกโลงศพของชีวิตและความตายขึ้นมา ข้าจึงออกมาได้ เอ๊ะ การเกิดใหม่ เรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ ข้าจะโกหกเจ้าไปเพื่ออะไร ด้วยความแค้นที่มีอยู่ในเลือดของข้า อ๋อ แรงกดดัน ข้าเคยเป็นคนที่ทรงพลังมากในทวีปเทียนวู ข้าเป็นอาจารย์ใหญ่ของยูหลัว เฉินจง กงเฉียน และข้าถูกสังหารโดยผู้อาวุโสจงเหมิน ดังนั้นข้าจึงรักษาวิญญาณของข้าไว้ในโลงศพของชีวิตและความตายด้วยวิธีสังหารวัด เจ้าไม่จำเป็นต้องกลัว การบ่มเพาะพลังของเจ้า อยู่เพียงแค่ขั้นนักรบสามดาว หากข้าต้องการฆ่าเจ้า เจ้าคงจะตายไปแล้ว เรามาร่วมมือกัน ข้าจะช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และเจ้าต้องช่วยข้าแก้แค้นพวกมัน สปิริตของข้าถูกเรียกว่าขยะ นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าความสามารถของข้านั้นมันต่ำต้อยเพียงใด แล้วข้าจะช่วยเจ้าได้ยังไง สปิริตขยะ เจ้ากำลังพูดถึงโลงศพของชีวิตและความตายงั้นหรือ เจ้าคงไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร แม้ว่าจะมีจิตวิญญาณอยู่หลายประเภท แต่ละประเภทมันก็มีข้อแตกต่างกันอย่างมาก และในกรณีนี้ มันก็ยังมีสปิริตที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่สมัยโบราณ โลงศพของชีวิตและความตาย เป็นหนึ่งในสิบของสปิริตโบราณที่ยิ่งใหญ่ของยุคโบราณ อ๋อ สปิริตโบราณ เมื่อคนที่มีสปิริตโบราณเติบโตขึ้น เขาจะมีพลังของสวรรค์และโลก เพียงแค่เจ้าใช้ความคิดก็สามารถทำลายราชวงศ์หนึ่งให้หายไปจากโลกนี้ได้เลย และโลงศพของชีวิตและความตายที่เจ้ามีอยู่ มันเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด ตำนานที่เกี่ยวกับโลงศพชีวิตและความตาย สามารถสรุปได้ภายในหกคำ เพื่อชีวิต หนึ่งความคิดแด่ความตาย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสปิริตที่ยิ่งใหญ่ ถ้าใช้เวลาครึ่งปีเจ้าจะช่วยให้ข้าบ่มเพาะพลังไปถึงขั้นไหน ในเวลาครึ่งปีเจ้าน่าจะบรรลุถึงขั้นนักรบเก้าดาวอ๋อขั้นนักรบเก้าดาว ข้าคิดว่ามันคงจะดี ถ้าหากข้าไปถึงหกดาว หมายความว่ามันต้องเพิ่มขึ้นหนึ่งดาวต่อหนึ่งเดือน แล้วข้าต้องทำยังไง นั่งลงและปล่อยให้สปิริตของเจ้าช่วยเจ้าในการบ่มเพาะพลัง สปิริตวิญญาณของข้าจะช่วยข้าบ่มเพาะพลังได้ยังไงกัน ตอนที่สามแข็งแกร่งมาก ด้วยความช่วยเหลือของโลงศพของชีวิตและความตาย ไม่ถึงครึ่งปี การบ่มเพาะพลังของข้าต้องไปถึงขั้นนักรบเก้าดาวแน่นอน เจ้ากำลังเพ้อเจ้อถึงเรื่องอะไรไม่ทราบ ข้าแค่รู้สึกว่าการดูดซับพลังสวรรค์และโลกของข้ามันเพิ่มความเร็วขึ้นเป็นสิบเท่า ด้วยร่างกายที่อ่อนแอของเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าจะทนรับพลังของสวรรค์และโลกได้แค่ไหนกัน เจ้าต้องไปเตรียมส่วนผสมของยาบางอย่างมาให้ได้ ข้าจะเป็นคนช่วยปรุงมันให้เจ้าเอง มันจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้า อ๋อปรุงยา เอ๋เจ้าเป็นนักเล่นล่าแปรธาตุหรือไง นั่นสินะ มันก็ใช่อยู่หรอก ข้าจะหามันเอง นักเล่นแร่แปรธาตุเป็นตัวละครที่หายากมากในโลกใบนี้ ในเมืองเจียงสวนหลิวก็มีแค่คนเดียวเท่านั้น และตอนนี้ข้าก็ได้พบเจอกับปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุตัวเป็นๆ ไม่สิ เจ๊ตายแล้วนี่หว่า ดอกทานตะวันอ่อน สามสิบต้น หญ้ามังกรบิน ห้าสิบเส้น เห็ดผลิใบ แปดสิบชิ้น สมุนไพรชนิดนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเจ้า อ๋อ สมุนไพรสามอย่างนี้มีราคาไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นหินวิญญาณ ข้าได้รับหินวิญญาณแค่ไม่กี่สิบชิ้นต่อเดือน แล้วข้า จะซื้อมันได้ยังไง มีคนกำลังมา เดี๋ยวสิ ไม่เป็นไร เจ้าสามารถติดต่อพูดคุยกับข้าได้ตลอดเวลา ท่านพี่ลินหยาน อ๋อซูเอ๋อ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ ท่านพ่อวานให้ข้านำของสิ่งนี้มาให้ท่าน เอ๋ ยาเสริมกำลัง ทำไมท่านพ่อถึงมอบของมีค่าเช่นนี้ให้กับข้า ข้ารู้ว่าท่านพ่อใส่ใจเกี่ยวกับตัวท่านมากแค่ไหน ดังนั้นท่านต้องกินมันซะ หลินหยาน เจ้าเป็นเพียงแค่ขยะชิ้นหนึ่ง แล้วทำไมเจ้าถึงได้รับยาที่มีค่าเช่นนั้นกัน หลินเทียน ออกไปซะ หลินเทียน อย่ามายุ่งกับพี่ชายของข้า ฮ่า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  เจ้าจะให้ผู้หญิงปกป้องเจ้าไปตลอดงั้นหรือ เจ้าช่างเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวจริงๆ หากเจ้าต้องการที่จะต่อสู้กับข้า ข้าก็จะเป็นคนสนองให้เจ้าเอง ท่านพี่ลินหยาน ฮ่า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  เจ้าต้องการที่จะต่อสู้กับข้าด้วยสปริตยะด้วยสปริตขยะของเจ้างั้นหรือ เบิกตาดูให้ดีนี่ละสปิริตของข้า เมื่อเปรียบเทียบกับความแข็งแกร่งกับสปิริตของข้าแล้ว ปรำราปรำปราสตู เอ๊ะนี่มัน ตอนนี้ล่ะ ข้าบอกเจ้าแล้ว ว่าข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน ตอนที่สี่ หลังจากการบ่มเพาะพลังของข้า ถึงขั้นนักรบห้าดาวข้าวางแผนที่จะเดินทางไปยังหุบเขาสัตว์ปีศาจ และข้าจะล่าสัตว์อสูรเพื่อเอาแก่นอสูรไปขาย หลังจากที่ขายมันข้าก็จะมีหินวิญญาณไปซื้อส่วนผสมของยา นอกจากนี้ ในหุบเขาสัตว์ปีศาจเจ้ามีโอกาสได้เจอกับสมุนไพรหายาก หุบเขาสัตว์ปีศาจ เอ๊ะนี่มัน เพิงพยัคฆ์เมคา เพิงพยัคฆ์เมคาตัวนี้มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักรบขั้นหกดาว ข้าจะชนะมันได้ไหมนะ เจ้าอย่าคิดเชียวล่ะว่าข้าจะช่วยเจ้าได้เจ้าต้องผ่านเรื่องนี้ด้วยตัวเจ้าเอง ข้ารู้แล้ว หมัดดาวตก สัตว์อสูรตัวนี้แข็งแกร่งมาก ดูเหมือนข้าจำเป็นต้องใช้สปิริตของข้า โอกาสนี้ล่ะ ในที่สุดข้าก็เอาชนะมันได้ เจ้ามีประสบการณ์การต่อสู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถึงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังขั้นนักรบห้าดาว เจ้าก็ต้องสามารถฆ่ามันให้ได้ภายในการโจมตีเดียว ขออภัยนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้สู้กับสัตว์อสูร และในอนาคตข้าจะพยายามให้มากกว่านี้ ตกลง มาดูแกนอสูรของเจ้าพยัคฆ์เพลิงเมฆากันดีกว่า ตอนที่ห้า นี่คือแก่นอสูรชิ้นแรกของข้า ยังไงก็เถอะ ถ้าหากท่านอยู่ในโลงศพ แล้วข้าจะใช้มันเป็นอาวุธต่อสู้ได้หรือไม่ ข้าสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับโลงศพของชีวิตและความตายได้ ดังนั้นมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อข้า นอกจากนี้ข้าจะไม่ถูกพบโดยคนอื่น เยี่ยม ไม่กี่วันต่อมา อะไรกัน ไม่มีแกนอสูร drop เลย แล้วข้าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะซื้อส่วนผสมยาทั้งหมดได้กันล่ะเนี่ย แต่หลังจากการต่อสู้ในหลายวันที่ผ่านมา ข้ารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งในร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ มีคนกำลังมา พี่ใหญ่กลาง ถ้าเราสามารถเอาผลดอกไม้คิดตั้นมาได้ เรารวยแน่ เออ พวกตระกูลเจ้านี่เอง หากเราต้องการผลคิดตั้น เราจำเป็นต้องกำจัดสิงโตสองตัวก่อน หากได้มาแล้วข้าจะแบ่งให้พวกเจ้าส่วนหนึ่ง แน่นอนหากไม่มีท่านอยู่ด้วยแล้ว ลำพังพวกเรา คงจะเอามันมาไม่ได้ ผลคิดตันเป็นยาชั้นสอง มันน่าจะขายได้อย่างน้อย หกหรือเจ็ดพันหินวิญญาณ ถ้าหากข้าได้มันมาแล้วก็ ทำไมเจ้าคิดจะขโมยผลคิดตันงั้นหรือ สิ่งนี้จะเรียกว่าขโมยได้ยังไง วัตถุดิบ และสมบัติทั้งหลายได้ถูกได้เลือกผู้ที่จะได้ครอบครองมันไว้แล้ว ใช่ หากในอนาคตเจ้าอยากเป็นผู้บ่มเพาะพลังในระดับสูงสุดแล้ว เจ้าต้องมีความคิดเช่นนี้ ไปกันเถอะ เจ้ากาง มันก็แข็งแกร่งในระดับหนึ่ง ดูเหมือนว่ามันคงใช้เวลาไม่นานก็จบแล้ว พี่ใหญ่กาง พวกเราโชคดีมาก ตัวนี้ก็มีแกนอสูรเหมือนกัน เราไปดูผลคิดตั้นกันเถอะ ผลคิดตั้น ข้ากำลังจะรวยแล้ว ผลคิดตั้นทั้งหมดนี้ ข้าจะรับมันไว้เอง ตอนที่หก หลินหยาน ข้าก็นึกว่าใคร ที่แท้ ก็นายน้อยหลินนี่เอง เออเจ้าคนที่ปลุกได้สปริตโลงศพนี่เอง ฮ่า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 สปริตขยะนั่นเหรอ ข้าจะเป็นคนเอาคิดตั้นไปเอง หากพวกเจ้าไม่อยากมีปัญหา ก็ให้รีบออกไปจากที่นี่ซะ หรืออยากจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ มันก็แค่นักรบขั้นสามดาว แค่นี้ไม่ขนามือพวกเราหรอก อ้า เข้ามา เป็นไปได้ยังไง เจ้าอยู่ขั้นนักรบห้าดาวแล้วหรือไง เจ้า จะอยู่ขั้นนักรบห้าดาวได้ยังไง มันผ่านมาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง เจ้าเนี่ย ถามจุกจิกกวนใจข้าจริงๆ ถ้าเจ้าอยากหนีก็ให้รีบหนีไปซะ ถ้าเจ้าคิดว่าอยู่ขั้นนักรบห้าดาวแล้วจะจัดการข้าได้งั้นหรือ เจ้ามันก็แค่ขยะ อย่าอวดดีให้มากนัก ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ อ๋อ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่า ข้าจะประเมินเจ้าต่ำไป แต่เจ้า ก็มีแค่สปิริตขยะ ดูสปิริตวิญญาณของข้าซะก่อน ดูดกลืนมัน อ๋อกลับมา จำไว้ว่าในชีวิตถัดไปของเจ้า เมื่อเจ้าได้รับโอกาสให้วิ่งหนีก็จงรีบวิ่งหนีทันที และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ถ้าผมพูดติดๆขัดๆหรือว่าพูดผิดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับถ้าทุกคนนะครับอยากให้ผมนะครับเอามังงะเรื่องไหนมาพากย์ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ